ซ่อมแซมรอยแตกร้าวของผนังได้เองง่าย ๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเรียกช่างนะ วันนี้พี่มุ่ยจะมาแนะนำนะคะว่าถ้าเจอปัญหารอยแตกร้าวแบบไหน เราจะควรใช้ผลิตภัณฑ์อะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครเจอปัญหารอยแตกร้าวแตกลายงาเพียงเล็กน้อยนะ ไม่ลึกนะคะ พี่มุ้ยก็จะแนะนำใช้เคมีโป๊ค่ะ เคมีโป๊นะก็จะมี 2 ยี่ห้อนะคะ ที่นิยมนะก็จะมีของ Bossy Wall Putty กับจระเข้ Wall Putty นะคะสองตัวนี้คือดีพอๆกันค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ทำความสะอาดพื้นผิวก่อน แล้วเราก็เอาตัวนี้เป็นอะคริลิกนะ ปาดตรงจุดที่มีรอยร้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเสริมด้วยเทปที่เป็นเทปตะข่ายก็ได้เพื่อความแข็งแรงทนทานไม่แตกร้าวเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็ปิดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็ทาสีทับได้เลย ตัวนี้สามารถซ่อมเองไม่ยากค่ะสำหรับปัญหารอยแตกร้าวนะคะ ต้องการจะอุดรอยรั่วต่างๆนะ ภายในอาคารนะคะ พี่มุ้ยก็จะแนะนำให้ใช้อะคริลิกนะคะ หรือว่าแดบนะ แบบนี้ก็ใช้งานง่ายนะคะ ก็คือเอาไปยิงตรงจุดที่มีรอยแตกร้าวใช้ได้เลยอะคริลิกจะทาสีทับได้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ มี2ยี่ห้อนะคะ ก็คือ A2 Fit กับจระเข้ก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ในส่วนของภายนอกอาคารนะคะ ที่มีปัญหารอยแตกร้าวนะ พี่มุ้ยก็แนะนำให้ใช้โพลียูรีเทนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะทนแดดทนฝน แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง ตัวนี้ค่ะก็คือจระเข้โพลียูซิลนะ ตัวนี้เหมาะกับได้ใช้ทั้งภายในภายนอกอาคาร เหมาะกับพื้นที่เป็นคอนกรีตแล้วก็พื้นสำเร็จรูปทั่วไปนะคะ สามารถทาสีทับได้ด้วยค่ะ ถ้าใครเจอปัญหารอยแตกร้าวภายนอกอาคารหรือภายในนะ ก็แนะนำตัวนี้ค่ะ และถ้าเจอปัญหาโครงสร้างนะคะ ที่มีรอยแตกร้าวบิ่นเสียหายนะคะพี่มุกก็แนะนำตัวนี้ค่ะ ก็คือจระเข้ Repair Mortar นะ เป็นปูนงานโครงสร้างสำเร็จรูปใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่ผสมน้ำตัวนี้นะคะ เหมาะกับงานซ่อมแซมพื้นที่ที่แบบว่าลึกนะ อยู่ที่ 3-40 มิลนะคะ ตัวนี้แต่ถ้ารอยลึกร้าวหนานะคะ 13-50 มิลนะพี่มุกก็จะแนะนำตัวนี้ค่ะจระเข้อะคริลิกแผ่นนะ เป็นซีเมนต์ซ่อมแซมงานโครงสร้างสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายค่ะ ซ่อมเสาโครงสร้างทั้งแนวเหนือศีรษะแล้วก็แนวราบได้ค่ะ ตัวหนึ่งนะคะก็คือถ้าต้องการปิดรูโพรงนะคะ หรือว่าปิดช่องว่างปิดรูนะ หรือว่ารอยแตกร้าวที่มันขยายลึกเยอะๆนะพี่มุ้ยแนะนำตัวนี้ค่ะ ก็คือสเปรย์ PU โฟมนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายเพียงแค่เขย่านะ แล้วก็พรมน้ำตรงจุดที่เป็นรูก่อนนะ ให้มันมีความชื้น แล้วเราก็คว่ำกระป๋องแล้วก็ฉีดเข้าไป ตัวนี้นะมันจะขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง 40 เท่า มันจะปิดรูโพรงต่างๆ แล้วก็ซ่อมรูที่มีปัญหาตรงนี้ได้เลยค่ะ สรุปนะคะก็คือรอยแตกร้าวมีหลายแบบนะ เราควรเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับจุดที่เราต้องการแก้ปัญหานะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ